นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ผมบันเทิงมหาวงศ์นะครับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านทรายทองหมู่ที่ 5ตำบลนาสิงห์นะครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับสำหรับบ้านทรายทองนะครับ แบ่งการรับผิดชอบนะครับ ออกเป็นทั้งหมด 12 กลุ่มนะครับ โดยนะครับหัวหน้ากลุ่ม 12 คนนะครับร่วมกันรับผิดชอบนะครับ ความมั่นคงด้านอาหารนะครับก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคภายในครัวเรือนนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ทุกหลังคาเรือนนะครับบริเป็น พริกนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับต้นหอมต่างๆนะครับในพื้นที่นะครับเพื่อบริโภคภายในครัวเรือนนะครับ ครับสำหรับด้านรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับในพื้นที่ในชุมชนของเรานะครับเราก็มีโครงการคัดแยกขยะสะสมเงินทองคุ้มครองอนาคต ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเรามีการรับซื้อขยะจากพี่น้องสมาชิกภายในหมู่บ้านนะครับ ทุกเดือนนะครับ เดือนละครั้งนะครับ ก็จะมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับบริเป็น ขวดน้ำขวดพลาสติกนะครับเศษ ของเก่าต่างๆก็สามารถนำมาซื้อมาขายกันนะครับ ส่วนสวัสดิการนะครับของโครงการคัดแยกขยะนะครับ ก็จะมีการช่วยเหลือเวลา ครอบครัวสมาชิกเสียชีวิตนะครับเราจะมีเงินช่วยเหลือนะครับขณะนี้ 18,800 นะครับบาทนะครับ เราจะมีกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจนะครับ พัฒนาหมู่บ้านของเราโดยบ่ใช้งบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ อาศัยงบประมาณจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบ่ได้เป็นค่าน้ำมันนะครับค่าโรงอาหารต่างๆนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้อง บางท่านบางคนเพิ่นติดภารกิจนะครับบ่ได้มาร่วมกิจกรรมเพิ่นก็มีน้ำใจเป็นเงินนะครับ เป็นสิ่งของนะครับต่างๆ ลงมาช่วยกัน ก็ถือว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องคนในชุมชนโดยดีนะครับ ในพื้นที่ของเราก็มีวัด สิงหราชนิคมนะครับ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในงานประเพณีต่างๆนะครับบ่ได้เป็นวันศีลวันพระนะครับ พี่น้องชาวบ้านของเราก็ ลงมาทำบุญกันนะครับบ่ได้ขาด8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับ ทุกเดือนนะครับ ลงมาร่วมทำบุญส่วนกิจกรรมประจำปีทุกปีนะครับเราจะมีงานบุญประจำปีนะครับ เป็นบุญ มหาชาตินะครับ บุญประทายข้าวเปลือกทุกปีนะครับรายได้ที่ได้มานะครับก็นำมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะครับ ครับสำหรับสวัสดิการในชุมชนนะครับ ก็จะมีจาก กองทุนหมู่บ้านนะครับ เวลา พี่น้องนะครับ สมาชิกเสียชีวิตนะครับเราจะมีเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับ พี่น้องที่เสียชีวิตนะครับ หรือว่า สวัสดิการจากกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับเราจะมีเงินช่วยเหลือสมาชิกที่คลอดบุตรนะครับจำนวน 500 บาททุกรายนะครับ ส่วน พี่น้องที่เสียชีวิตนะครับเราจะช่วยเหลือนำเงินจากกองทุนแม่นะครับ เป็นสวัสดิการให้พี่น้องนะครับ รายละ 1,000 บาทนะครับ นี่คือสวัสดิการเบื้องต้นนะครับ สำหรับกลุ่มอาชีพต่างๆ ในพื้นที่นะครับเรามีนำกันอยู่ 3 กลุ่มนำกันนะครับบ่ได้เป็นกลุ่มจักสานนะครับ กลุ่มทอเสื่อ กลุ่มทำไม้กวาดนะครับ มาจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนเพิ่นได้เข้ามาส่งเสริมเกี่ยวกับโครงการ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนนะครับ ครับสำหรับกลุ่มจักสานนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับเราก็มีการส่งเสริมนะครับ อยากให้ผู้สูงอายุนี่มีรายได้ในการจักสาน ประดิษฐ์นะครับ โคมไฟเพื่อจำหน่ายนะครับลำดับแรกก็จำหน่ายในพื้นที่ก่อนนะครับต่อไปครับตลาดใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นเราก็คงผ่านสื่อออนไลน์นะครับต่างๆนะครับ ให้กับผู้สูงอายุเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้สูงอายุให้มีรายได้ในการ เลี้ยง ครอบครัวนะครับ ต่อไปจะพยายามผลักดันนะครับ ตรงนี้ไปสู่จุดหมายที่ มั่นคง ยั่งยืนและถาวรต่อไปนะครับ หลังจากที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับ 40,000 บาท เกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งบ้านทรายทองของผมนะครับได้รางวัล รองชนะเลิศลำดับที่ 3 นะครับ ก็ได้นำมาจัดซื้อพันธุ์ปลา หัวอาหารนะครับ ส่วนแรกก็คือสนับสนุนกลุ่ม เลี้ยงปลานะครับ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มนะครับ
แต่พัดเลี้ยงปลามานี่ก็บ่ได้ซื้อกิน เพื่อหมู่นำบ้านนี่ล่ะ ที่เลี้ยงก็มีปลาดุกปลานิล ปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี่ว่าจะเฮ็ดส้มขายอยู่ ปลาดุกก็สิตากแห้ง ไว้ขายในชุมชนบ้านเฮานี่ล่ะ
ส่วนที่2นำพันธุ์ปลานะครับมาลงบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยเกิบ เป็นแหล่งน้ำสาธารณะนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีการลงจับปลาการกุศลนะครับ ได้เงินก็นำไปซื้อพันธุ์ปลานำมาพัฒนาชุมชน พัฒนาหมู่บ้านของเราสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับชุมชนนะครับ
โอ้ยเนาะว่าจังไดล่ะบัด <laughs> จบแล้วบัด <laughs> เอาไม่ซ้อมกันซะก่อน
โอ้ยโอ้ยดินเอ้ยดินสูงคอยเย็นคอคอยกังกบซอง บ้านทรายทองเตรียมท่าจอรอความหวังจากท่านกรรมการมาตรวจเยี่ยมเตรียมใจ ไว้ ใส่คะแนนเลยเด้น้อยน้อยนะ
ขอขอบคุณครับ